สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับเขยอีสานใต้ครับ ตัวผมเองก็มีเรื่องราวแนวทางตัวเลขความฝัน มาแบ่งปันมาเล่าให้กับ ทุกท่านได้พิจารณาครับในงวดของวันที่ 16 ตุลาคม 68 ครับ
ค่ะเพิ่งตื่นนอนใหม่
ใช่
ตาบวมเลย
ครับ ฝันเมื่อคืนนี้เองครับแล้วก็ตื่นมาก็มาเล่าให้คำแก้วฟังครับคำแก้วก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ลองเล่าให้ท่านผู้ชม ฟังดูครับเผื่อ FC ในช่องของเรา เขาจะ ชอบด้วยแนวทางตัวเลข
ค่ะ เพราะว่าเขยอีสานใต้บอกว่าในฝันมีเลขเกี่ยวข้องด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ในรอบนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ ลอง พิจารณาดูครับ ชอบจริงๆค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะ
ค่ะ
ครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเล่ามาก็คือ แนวทางตัวเลขความฝันเท่านั้นเองครับดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเปรียบเทียบกับตัวเลขของตัวเองดูก็ได้ครับ ครับ เดี๋ยวเรามา ฟังเรื่องราวความฝันของผมเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ คือผมฝันว่าตัวเองนะครับ มีคนมาบอกว่า ลุงนะครับที่บ้านนะครับเสียแล้วครับ ให้ไป ร่วมงานศพครับ แต่คราวนี้ในเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมก็คือลุงคนนี้เนี่ย เขาได้เสียชีวิตไปนานแล้วครับหลายปีแล้วครับ ในเรื่องจริงนะครับแต่คราวนี้เมื่อคืนเนี่ยครับผมมาฝันเห็นมีคนมาบอกว่าเขาน่าเสียชีวิตครับแล้วก็ให้ผมเนี่ยไปร่วมงานครับคราวนี้ในความฝันเนี่ยผมก็ไปครับ พอไปถึง บ้านงานนะครับท่านผู้ชม พอไปถึงปุ๊บมี คนที่อยู่ ที่บ้านหลังนั้นนะเขาบอกว่ามาทำไมครับงานศพนะเขาจัดเสร็จไปตั้งนานแล้วเขาว่าอย่างเงี้ยครับ ผมก็อึ้งเลยงงเลยครับ เพราะว่ามีคนไปบอกให้ผมมาครับแล้วคนคนนั้นเขาบอกว่า งานศพเขาเผาเก็บกระดูกเรียบร้อยแล้ว ครับถ้าจะมาไหว้มาอะไรก็นู่นไปที่วัดเลยเขาว่าอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยตามไปที่วัดครับคราวนี้ครับก็ตามไปที่วัดครับพอไปถึงที่วัดเนาะครับผมก็เห็น ที่เขาเก็บกระดูกนะครับอัฐิที่เขาเก็บกระดูกเนาะครับ
ธาตุ
เป็นธาตุครับเป็นธาตุใหม่ด้วยในความฝันครับ เขามาตั้งใหม่ๆเลยครับ แล้วข้างล่างเขาก็จะเทปูนทำฐานใหม่ครับ ในความฝันนะผมเข้าไปก็เงียบไม่มีใครครับ แล้วก็มีรูปลุงติดอยู่เนาะครับตรง ธาตุนะครับผมก็เข้าไปผมก็ กราบ ครับ กราบแล้วก็ ไปเห็นเลขก่อนที่จะกราบนะครับผมก็ประนมมือแล้วก็ไหว้ก่อนแล้วก็ บอกลุงว่า ผมขอโทษนะครับที่ไม่ได้ มางานแล้วก็มาช้าไปครับ ผมก็ กล่าวในใจผมครับ แล้วคราวนี้พอผมก้มกราบไปผมก็เห็นเลขครับ ตัวเลขที่เห็นก็คือ751ครับแล้วก็87 751เนี่ยเขาเขียนไว้ที่ ปูนนะครับ พอกราบลงไปแล้วเห็นเลข751แล้วเขาก็ขีดแล้วก็เห็นเลข87ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็เห็นแค่นี้ครับหลังจากนั้นผมก็ ลุกขึ้นครับก็จะกลับนั่นแหละครับพอเดินออกจาก ในความฝันนะพอเดินออกจากตรงนั้นไปนิดนึงครับ ก็ เห็นพระนะครับกำลังอะไรนะทำความสะอาดวัดอยู่ครับมีพระรูปหนึ่งครับทำความสะอาดวัดอยู่ครับ ผมก็เลยมองไปแต่คนที่ผมเห็นนะครับ พูดมาแล้วขนลุกมันเป็นลุงที่เขาเสียชีวิตไปนะครับแต่เขาบวชพระ ครับเขากำลังกวาดตาดเนาะครับเขากำลังกวาดตาดทำความสะอาดวัดนะกวาดใบไม้ครับอยู่ครับผมมองไปเห็น ท่านก็กวาดตาดอยู่นะครับ ใบไม้อยู่ผมก็ตกใจ แล้วก็ตื่นก็มีแค่นี้ครับตกใจในความคิดว่าเอ้าตายไปแล้วทำไม มาบวชพระแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ว่า
ครับมันแปลกตรงนี้ด้วย ครับ
ฝันว่า
ก็มีแค่นี้
เขยอีสานใต้ฝันว่าไปงานศพของลุง
ใช่
มีคนมาบอกว่าลุงเสียชีวิตแล้วให้ไปงานศพ
ครับ
แต่พอไปแล้วก็คือมีคนบอกว่ามาช้าเขาเผาเก็บกระดูกเสร็จไปตั้งนานแล้ว
ใช่
ถ้าจะไหว้ก็ให้ไปไหว้ธาตุ
ครับ
ที่วัด
ใช่
เขยอีสานใต้ก็ไปไหว้จริงๆค่ะไปไหว้แล้วก็พูดอะไรกับลุงแล้วก็ไปเห็นเลขเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวยกตัวเลขให้ดูหน่อยค่ะ
นี่ครับ
เห็นเลขก็คือ751
ครับ
กับ87
ครับตัวเลขที่เห็น พูดมาแล้วขนลุกอีกแล้วตัวเลขที่เห็นนะครับที่ก้มลงไปกราบนะเห็นเป็นตัวสีน้ำเงิน
ตัวสีน้ำเงินเป็นบรรทัดเดียวกันเลยไหมคะ
ครับ เป็นอยู่บรรทัดเดียวกัน751แล้วก็ขีดมีขีดด้วยครับแล้วก็87ที่เขียนไว้
ค่ะก็ชัดเจน
8778ก็ตัวเดิมแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
แต่ก็เห็นตามนี้แต่ว่ามันออกไปแล้วงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ ใช่
ค่ะแต่เลขมันออกแล้วก็ออกอีกได้แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ อายุลุงตอนที่เสียชีวิต
67 ปี
ค่ะจำได้ว่าเขาเสียไปหลายปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่เสียชีวิตไปนะครับผมก็ไม่ได้ไปร่วมงานในเรื่องจริงนะครับก็มีทางบ้านเขาส่งข่าวมาบอกผมก็ โอนเงินไปร่วมงานทำบุญด้วย
มันไกลเนาะเราก็เลยไม่ได้ไป
ใช่ ครับ
ค่ะ อายุ67ปีตอนที่เสียชีวิตเสียไปแล้วก็เติม0ด้วยเนาะ
ครับ
เป็น067แล้วก็6กับ9เนาะก็กัน 97 ด้วย
ใช่ระวังเลข 9 ครับ
ค่ะเขยอีสานใต้รอบนี้ก็ถือว่าฝันเห็นเลขชัดเจนเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ มันก็มีปริศนาอยู่ในตัวด้วยที่ฝันว่าเอ้าในเมื่อเขาตายกระดูกอยู่ในธาตุแล้วแต่เขยอีสานใต้ไปเห็นเป็นพระอยู่
ใช่ ครับ
เขาอาจจะสบายแล้วก็ได้เนาะบทพระ
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
ใน นั่นเนาะ
โอ้โห
ค่ะ
เวลาผมฝันเห็น ไอ้คนตายทีไรนี่ผมจะ ขนลุกขึ้นมาเลย
ค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะ
ครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะวิเคราะห์ตัวเลขเพิ่มเติมก็ได้ว่าปริศนาในความฝันเนี่ยมันก็คือเห็นคนตายบวช ครับอันนี้เราจะตีตัวไหนก็ลองพิจารณาดูแต่สำหรับตัวผมเองตัวที่เราเห็นเนาะครับ
ค่ะ
ให้แนวทางไปมันก็อาจจะเยอะแล้วก็เลยไม่ตีเพิ่มให้
ค่ะ ค่ะมันก็เยอะแล้วเนาะเลขก็มีทั้ง3ตัวและ2ตัว
ครับ ครับ
แล้วก็กันอายุไปอีกเนาะเพราะว่าฝันถึงใครแน่นอนเราก็ต้องเอาอายุมาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ
ใช่ ครับแล้วถ้าคำแก้วจะตีคำแก้วตีตัวไหน ถ้าเห็นคนตายบวชพระ
ก็ ถ้าตีเพิ่มเนาะ
ครับแล้วเป็นคนอายุตอนที่เสีย67ปี
ค่ะถ้าเป็นคำแก้วตีก็จะไม่ตีอะไรเลยก็ตี08คนตายก็0พระก็8
ก็ 08 08 09เนาะ
ค่ะ
ครับ
น่าจะเป็น08แหละเพราะว่า พระเนาะพระก็คือ8เนาะค่ะอันนี้ก็คือคุยกันเล่นๆเนาะค่ะ
ครับ ใช่ ใช่
แต่จริงๆเรามีเลขอยู่แล้วในความฝัน
ครับ
ค่ะเลขที่เห็น แต่มันก็เป็นเพียงความฝันค่ะจะเป็นจริงหรือเปล่าเราก็ไม่สามารถการันตีได้เนาะ
ครับ
ค่ะแต่เขยอีสานใต้เขามาเล่าให้ฟังเมื่อเช้าก็คิดว่า น่าจะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังด้วย
ครับ แต่ตัวเลขที่เห็นเนี่ยผมลืมบอกไปเนาะไอตัวที่87นะครับเป็นตัวเลขสีน้ำเงินนะครับ มันจะชัดมาก เป็นสีน้ำเงินชัดมาก87นะครับ
ค่ะ เสียดายเนาะถ้าเป็นงวดก่อนนี่ <laughs> ได้เงินใช้เลยเนาะ
ใช่ ครับ
ค่ะแต่ว่าฝันอย่างนี้เราก็เล่าไปอย่างนี้เนาะ
ครับ
อาจจะไปออกอีกตัวหนึ่งก็ได้ที่เราเห็นก็ได้
ใช่ ครับก็ <coughs> มีประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเล่ามาก็ให้ท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ขอให้ทุกๆท่านครับถ้านำตัวเลขของเขยอีสานใต้ไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะครับไม่ว่าคนฝันคนใดก็ช่างครับ ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองครับแล้วก็ มีแต่ความสุข ทุกๆคนครับ สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ มีแต่ความสุขโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ